นี่ครับ
เอี่ยมเลย ยังขบูฮะรถไม่ติดแล้ว
โอ้โห สวัสดีครับ
<laughs>
วันนี้ จะมาทำน้ำยาล้างเครื่องกันนะ ก็ ไปเห็นมาจากคนไทยนี่แหละที่เขาทำมา แล้วเราซึ่งแบบว่าเราล้างเครื่องบ่อยมากๆล้างคราบสิ่งสกปรกของน้ำมันอะไรพวกนี้บ่อยมากๆไปเจอมาพอดีเราก็เลยเอามาทำใช้ดูครับ ก็จะมี โซดาไฟนะหนึ่งอย่างแล้ว นี่ครับเป็นอย่างนี้แล้วก็ น้ำยาเช็ดกระจกครับ อันนี้ไปได้ร้านพลาสติกมานะผมไม่มั่นใจว่ามันจะแท้หรือเปล่านะ แต่ก็เราจะใช้ดูเพราะว่าอันเนี้ยโดยตัวมันเองอันเนี้ยผสมน้ำมันก็ <coughs> ล้างเข้าดีอยู่แล้วนี่แล้วก็เตรียมฟ็อกซี่อันนึงเพราะว่าเราไม่ได้ใช้หมดนะมันเต็มเดี๋ยวใช้ใส่ขวดใหม่ เริ่มเลยครับเราผสมกันเลย
อ่ะเฮ้ย ไม่ใช่ผงชูรส
อ้าวยังอยู่เลยยิ่งใส่ยิ่งนัวไง
อืม
ก็นี่ครับใส่ผสม ใส่ไปในนี้ก่อน ก็จำไม่ได้เขาใส่เยอะไหม นานแล้ว โซดาไฟ ลองแค่นี้ดูก่อนเนาะเราลองแค่นี้ดูก่อนฮะ
อืม
นี่แล้วก็ น้ำยากระจกเช็ดกระจก
ไม่ฟอนะ
ฮะ
ไม่ฟอไม่ฟอ
ขวดมันใหญ่กว่าแล้วก็ใช้น้ำยาใส่กระจกหมดเลย
คิดว่ามันจะแบบฟออะไรอย่างเงี้ย
หมดไปเลยดีกว่า แล้วก็เขย่าเขย่า ไม่แน่ใจว่าจะละลายช้าไหมนะ
เหมือนขวดแตกเลย
ฮะ โอ้มันร้อนลืมไปเขาบอกมันร้อน
ร้อนไหม ร้อนจีเลยเหรอ
เออว่ะโซดาไฟน่าจะเยอะไป
ร้อน ต้องใส่น้ำอะไรเงี้ย อ๋อ ห้ามโดนมือด้วย
เพราะว่าผมเห็นเขาทำนะใส่นิดเดียวแล้วผมก็ลืมเพราะว่ามันนานแล้วเนาะ เอาเป็นว่าตอนนี้มันเข้าแล้วส่วนผสมมันเข้าแล้ว เดี๋ยวใส่กันไว้หน่อย
Okay.
ก็ฉีดเลย นี่นะคราบเนี่ยครับเห็นไหม คราบไอ้พวกขี้ดินกลางๆเลยครับนี่ในนี้นะ อันนี้รอยผมใช้น้ำยาไปแล้วนะแต่ว่าเป็นน้ำยาอื่นไม่ใช่น้ำยานี้เดี๋ยวก็ฉีดซ้ำมาเลยครับเพราะว่ามันไม่ค่อยออกนะ ใช้นี้เลย
น้ำฉีดเข้ามา
จริงๆนะเรามีน้ำแรงนี่ก็ออกแล้วครับเพราะว่าเห็นไหมมันนิ่มอ่ะเห็นไหม
อืม
มันพร้อมจะหลุดเลยครับ จริงๆมันต้องลองกับเครื่องเนาะอลูมิเนียมเนาะ ถึงจะชัวร์ เนี่ยเอาง่ายๆมันนิ่มเลยนะหลุดง่ายเลย
สีหลุดไหม
สีไม่หลุดนะ
อืม ละลาย
ละลายนะมันละลายน้ำมันนะ
ละลายเลย
เห็นไหมดูดิ เห็นไหม
ละลายหลุดไปเลยฮะ
จริงๆก็มีน้ำแรงนะฉีดก็หลุดแล้วครับ นะ สีบางๆก็น่าจะหลุดนะถ้าละอองสีเห็นไหมมันมีละอองสีเก่าครับ อันนี้ผมก็ใช้น้ำล้างเลยนะ จริงๆถ้ามีน้ำแรงนะฉีดปูดเนี่ยยังไงก็ออก นี่ผมไม่ได้ขัดเลยนะที่ได้เอาทำท่าแปรงรวดก็ไม่ได้ขัดละ ก็ระวังนิดนึงนะโซดาไฟโดนผิวเราก็แสบเหมือนกันนะ เมื่อกี้นี้แสบอุ้ยๆเลยนะ เพราะว่าผมใส่เยอะไปหน่อย โอ้โหดำมากดูดินี่ซอฟดูดิ
หลุดเลยนะเอี่ยมเลยนะ <laughs> ล้างรถฮะไม่แรงเอี่ยมกิ๊บเลย
เห็นไหม สีใหม่เลยครับ
ไม่เลย
ของจริง
มันละลายเลยนะ
อันนี้ผมไม่ได้แช่นานนะเพราะว่าผมกลัวมันกัดนะ นี่ครับ รีบล้างรีบขัดรีบแล้วก็รีบล้างรีบถูรีบขัดรีบล้างครับ ดูดิ นี่แค่น้ำฉีดเนี่ย นี่ไง โอ้ถูกใจมากเลยเอาอีกโอ้โห
แรงแรง
ลองดู โอ้
<laughs> เป็นห่วงสีรถเขาครับ สีรถ มันช่ำอยู่
อย่างกันเลย จริงๆถ้าให้ดีนะก็เอาแปรงครับแปรงสีฟันหรืออะไรก็ได้ครับขัดขัดสักหน่อยนะ นี่ก็เอี่ยมแล้วเนี่ย โอ้ดิเบากุญแจ
มือซนฮะ นิ้วแหย่อะไรไปทั่วหมดฮะ
ความเคยชิน
เนี่ย นี่จะเป็น รถไฟฟ้า
ใช่ครับเราล้างโครงครับเพื่อที่จะพ่นสีนะ เราทำโครงทำอาร์มอะไรเสร็จหมดแล้ว เราก็จะไปเก็บสี โอเค ผมว่านะเดี๋ยวไปล้าง เครื่องดีกว่านะนี่ครับเดี๋ยวเราจะมาล้างเครื่องกันเลยนะนี่เดี๋ยวเราให้เจ้าของทำเองครับเพราะว่าถ้าผมฉีดทั่วคันหมดอะ นี่นะ เน้นอลูมิเนียมครับ
จับมัน ฝุ่นเนาะ กลิ่นก็จะแรงๆหน่อย
กลิ่นนี่บึกเลยฮะ โอเค ถ้าเพื่อนๆเคยใช้เป็ดโปนะมันก็จะอารมณ์คล้ายๆเป็ดโปครับแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนจะรุนแรงกว่า จริงๆมันใส่นิดเดียวก็พอแต่ว่าเราเน้นฉีดบ่อยๆเอาครับ เนี่ยนะเห็นเพื่อนๆดูไหมดูมันกัดนะเห็นไหม กัดขาวครับ
น้ำยาที่ว่าโฆษณาใช้โซดาไฟเนี่ยนะ
มีส่วนผสมมันนะ
ที่ฉีดแล้วฟองขึ้นเลยอะ
อันนี้ครับ จริงๆให้ดีครับแปรงลวดครับขัดหน่อยนะมันจะขาวเลย นี่ต้องแปรงลวดเอาตรงนี้หน่อย เดี๋ยวเพิ่งฉีด
ได้ได้
ออกง่ายดายดีกว่านะ
หลบ
เพราะว่าเขาทำมาเพื่อสิ่งนี้ เนี่ยถ้ามีน้ำแรงฉีดนะแจ๋วมากเลยนะสปอนเซอร์เข้าได้นะเครื่องฉีดแรงดันน้ำ เอาละโอเคเดี๋ยวฉีดนี่ล้างฮะ นี่ครับ
เอี่ยมเลย มงคาบูฮะรถไม่ติดแล้ว
โอ้โห เห็นไหม สะอาดตาขึ้นมาทันที เห็นไหมขาวจั๊วเลยครับ โอ้โหนี่ที่แทบไม่ต้องขัดเลยนะเห็นไหม แทบไม่ต้องขัดเลยนะครับนี่นี่เห็นไหม มันขาวแบบว่าทุกซอกทุกหลืบทุกอลูครับ นี่
แต่ว่าโอเค
โอเคเลยนะขาวเลยนะ
ใช่ใช่ แต่ต้องแบบว่าใช้แปรงช่วยมันถูหน่อย
ใช่ต้องใช้แปรง
พวกตันแล้วก็ได้ให้มันทั่ว
ใช่ส่วนคอท่อเนี้ยมันก็จะมีน้ำยาของมันอีกนะครับ อันนี้มันอาจจะไม่เข้าซะทีเดียวเพราะว่ามันขจัดคราบน้ำมันซะส่วนใหญ่นะครับส่วนคอท่อเนี่ยเป็นน้ำยาอีกอย่างหนึ่ง นี่ครับอยู่ข้างๆกันเลยล้างคันนี้เสร็จนี่เดี๋ยวมาล้างนี่ต่อเจอเครื่องลูกค้าเก่าๆนะ นี่ดีกว่านี่ นี่ครับ นี่มั่งนี่มั่งฮะ โอ
ๆแว่น
้ย ฮะ
แว่นนะ อันตราย
ก็ใส่แว่น
safety หน่อย
safe หน่อยครับเพราะว่ามันกระเด็นแล้วมันเดี๋ยวเข้าตาแสบนะ โอเคเราลองที่แบบว่า ไม่ต้องไปไกลไปใกล้ๆพอ <coughs> โอ้โหกลิ่นมันเข้าคอ
พอ
น่าจะเป็นเพราะว่าผมใส่โซดาไฟเยอะไปหน่อย
อืม
มันเลยแรง ครับจากที่เราแช่แล้วนะครับนี่เห็นไหมมันก็กัดจนแบบว่า กด แบบหลุดนะมองดีๆเพื่อนๆมองดีนะมันหลุดแล้วนะ นี่ เห็นไหม เอาจริงๆนี่ไม่ต้องถูนี่ก็ออกนะนี่เห็นไหม มันลื่นมันอ่อนหมดแล้วครับ นี่ จริงๆนะให้ดีต้องแปรงถูๆนิดนึงแต่เนี้ยเราฉีดเลย นี่
ไม่ได้ฉีดน้ำล้างให้เฉยหลุดแล้ว
เห็นไหม นี่แค่น้ำล้างเลยนะ มันหลุดแล้วนะ นี่ครับ แต่จริงๆให้ดีนะแปรงขัดครับเนี่ยสมมติเราล้างไปรอบนึงใช่ไหมครับแล้วเราก็มาฉีดกันอีกรอบนึงแล้วก็เอาแปรงขัดเนี่ยครับยังไงก็ออกครับ ซึ่งถ้าเป็นปกติเราใช้แฟบใช้อะไรเนี่ยมันไม่ออกครับ
ไม่ออกแรงแล้วนะ
ได้ไม่ต้องออกแรงเลยเบาเลย
อืม
ดูอันนี้มั่งอันนี้ก็ฉีดไว้ครับอันนี้ก็ไม่ได้ขัดเหมือนกัน
คราบน้ำมัน
อันนี้น่าใช่อันนี้จะหนักไปทางคราบน้ำมัน เห็นไหม กัดจน นี่ครับ นะข้างในมันขาวเลยนะเห็นไหม นี่ฮะ จริงๆก็ฉีดอีกได้ครับแนะนำเลยแล้วต้องขัดนะเนี่ยแต่ว่ามันขาวขึ้นนะ
ใช้ได้นะครับหลุด
ใช้ได้เลย นี่จะเป็นเครื่องครับดีมาก นะ ยิ่งฉีดยิ่งขาว ยิ่งน้ำแรงยิ่งออกง่ายครับ โอเค
Very good.
Yeah ก็เป็นไงบ้างครับนี่ครับสองสิ่งนี้นะเอามารวมกันโซดาไฟนิดเดียวแต่อันเนี้ยเยอะหน่อย สามารถกัด ล้างเครื่องอะไรได้สะอาดขาวจั๊วเลย ก็ลองไปนำใช้ดูครับวันนี้ก็มาบอกทริคเล็กๆน้อยๆครับในการล้างเครื่องยนต์นะ ชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ไปเจอคลิปหน้ามีอะไรมาชมอีกติดตามไว้ครับ ไปครับ อุ้ย หลุดไปเลย